กัมพูชาแอบสอดไส้วรรณกรรมของไทยกว่า ยี่สิบสอง เรื่องในการแสดง Royal Ballet of Cambodia แล้วก็นำไปขึ้นทะเบียนกับ UNESCO ได้สำเร็จตั้งแต่เมื่อปี สองพันแปด นะครับ ตอนนี้ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมสั่งตรวจสอบข้อมูลครับ อยู่กับผม Janlo Talks ครับ จะบอกว่าการที่กัมพูชาเนี่ยสอดไส้ชุดไทยลงไปในพิธีแต่งงาน แล้วก็จะยื่นต่อ UNESCO แบบเนียนๆเนี่ยไม่ได้เป็นครั้งแรกที่ทำแบบนี้นะครับ การสอดไส้แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว กับการแสดงที่ชื่อว่า Royal Ballet of Cambodia หรือว่าละครหลวงกัมพูชาจากราชสำนักเขมรนะครับ แล้วก็ได้มีการขอขึ้นทะเบียนกับ UNESCO สำเร็จนะครับในสาขามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ตั้งแต่เมื่อปี สองพันแปด แล้วนะครับ แล้วก็เขาได้มีการสอดไส้วรรณกรรมไทยกว่า ยี่สิบสอง เรื่องลงไปในการแสดงนี้นะฮะ โดยอ้างว่าเป็นสิ่งที่เอ่อใช้ทำการแสดงแล้วก็เป็นท่าร่ายรำต่างๆ นั่นเองครับ ซึ่งตอนนั้นไทยเราก็ไม่ได้มีการคัดค้านอะไรนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไทยเราเนี่ยเข้าร่วมเป็นสมาชิกในสาขานี้หลังกัมพูชาตั้ง สิบ ปีนะฮะ อันนี้เนี่ยขึ้นทะเบียนไปเมื่อปี สองพันแปด ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเขาเป็นสมาชิกตั้งแต่ปี สองพันหก และไทยเพิ่งมาเป็นสมาชิกในสาขานี้ปี สองพันสิบหก นั่นเองครับ โดยกัมพูชานะครับได้อ้างว่ารายชื่อวรรณกรรมเหล่านี้เนี่ยได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับจากละครเรื่องพระทองนางนาคนะซึ่งเป็นละครพื้นบ้าน ชื่อดังของกัมพูชานะครับที่ถูกเขียนมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเองนะครับอ่ะมาดูครับวรรณกรรมของไทยที่เขาเคลมไปขึ้นทะเบียนไปแล้ว ยี่สิบสอง เรื่องมีอะไรบ้าง ดังๆทั้งนั้นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นไกรทองนะครับพระสมุทรนะครับอุณรุตพระสัง พระทินวงศ์นะครับจันทโครบนะฮะมีพระเวสสันดรครับอีเหนา อนิรุทธกินรี สุภลักษณ์นะครับ รามเกียรติ์ พระสุทนมโนรา กากี สีดาลุยเพลิง จอมถนน ทิพสังวาน แล้วก็ลักษณะวงนั่นเองครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้แต่งโดยคนไทยและควรจะเป็นทรัพย์สมบัติของคนไทยครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถึงปลัดกระทรวงวัฒนธรรมแล้วนะครับ ก็สั่งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปตรวจสอบแล้วก็เช็คข้อมูลดูอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้นะครับว่าท่านจะเจอหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอย่างชุดไทยที่สอดไส้ชุดแต่งงานท่านก็บอกว่าไม่พบข้อมูลครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ